ชุบคนหนึ่งดูคนหนึ่ง
ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอเรายิงไปตะกี้
ต้องชุบได้
มาไอ้ข้างบนตายแล้วเหรอ
ไม่มันมีคนหนึ่งที่วิ่งหนีกูยิงแล้วมันวิ่งหนี
อ่ะดูเดี๋ยวเดี๋ยวกูชุบนะ
โหดเห็น ไอ้ข้างบนนั้นยิงกันไปยังอ่ะ
ข้างบน
ข้างบนมันเข้าบอร์ดตัว
เข้าเข้าไปแล้วโดนกล้องไล่เคียน
ตัวกูมีเกาะส้มปะ
เฮ้ยเอาไม่ไม่ขวด
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย ยิงงั้นมันยิงกูอยู่ยิงงั้น เออกูอุตื่นแล้ว
กระสุนหมด
โอเคโอเคอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
เอากระสุนเลย กูมีกูมีแต่
ไม่ไม่ไม่เป็นปืนกลเบาอยู่
ปืนกลเบาอ่ะ
ตื่นเต้นนำตัวไม่ถูก อยู่ไหนวะ
โทมาฮอครีควายว่ะ
เฮ้ยเชี่ย ไม่เอา เฮ้ยซ้ายมือ โอ้โหเต็มเสาเลย
โดนกู ปวดค่า เอาแอซิดแอซิด
โอ้